คำเตือนนะครับ คลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลกตอนที่ แปด นะครับ ใครยังไม่ได้ดูแบบถูกลิขสิทธิ์ไปดูแบบถูกลิขสิทธิ์กันก่อนนะ ตอนนี้นะครับเจ้ามุโคดะมันก็ออกเดินทางมากับกองคาราวานเพื่อไปที่เมืองคาเรลิน่านะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับไอ้เจ้าพวกทหารก็กำลังเมาส์มอยกันอยู่ว่าเออไอ้เจ้าพี่โบดมันเป็นเฟรนริวจริงหรือเปล่า ไอ้เจ้ามุโคดะรู้ปุ๊บนี่บอกชิบหายแล้วข่าวลือมันมาไกลขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ไอ้เจ้าพวกทหารก็คุยกันต่อนะครับเออเนี่ยฉันได้ยินมาจากหลายๆกิลก็จริงนะ อีกคนก็บอกเออฉันก็ได้ยินเหมือนกันเนี่ยแบบเขาส่งจดหมายกันผ่านอุปกรณ์เวทเคลื่อนย้ายด้วยเลยนะ ไอ้เจ้ามุโคดะได้ยินปุ๊บหืมอุปกรณ์เวทเคลื่อนย้ายเหรอมันมีของแบบนั้นอยู่ด้วยเหรอเนี่ย มันต้องเป็นเพราะอุปกรณ์เชี่ยนี้แน่ๆเลยแบบทำให้ข่าวลือมันเลยแพร่กระจายไวนะ ซึ่งสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดในตอนนี้เนี่ยก็คือเรื่องของพี่โบนะฮะสำหรับมุโคดะนะ แถมไม่พอแบบถ้ามีคนรู้ว่าเราเป็นผู้ถูกอัญเชิญมา แถมไม่พอมี skill บล็อกกับเด็กซูเปอร์ด้วยเนี่ยแบบเออคงวุ่นวายแน่นอนเลย หลายคนที่มันอยากได้พี่โบไปเป็นเบสเนี่ยมันก็มีเยอะนะฮะเออมุโคดะก็เลยบอกว่าสิ่งที่ต้องระแวงเนี่ยอืมก็ต้องมีพวกขุนนางกับการเคลื่อนไหวของประเทศแบบนี้สินะ แล้วภาพก็ตัดมาตอนเย็นแล้วนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับไอพี่โบของเราก็กำลังหงุดหงิดนะครับบอกเฮ้ยไอมุโคดะแบบยังไม่ลืมสัญญาที่พูดไว้ตอนกลางวันใช่ไหมไอเจ้ามุโคดะก็บอกครับครับจำได้ครับพี่โบ ซึ่งก็คือสัญญาที่มุโคดะมันให้กับพี่โบนะครับว่าจะเลี้ยงอาหารนะถ้าช่วยไอพวกแลมเบิร์ตนะฮะแล้วมุโคดะมันก็หลบมาด้านหลังนะครับมันทำอาหารด้านหลังเพราะมันไม่อยากให้แบบคนอื่นเห็น skill item block กันในซูเปอร์ของมันนะมันก็ถามพี่โบนะครับเฮ้ยพี่โบอยากกินอะไรพี่โบก็บอกว่าอยากกินเนื้อ <laughs> เนื้ออีกแล้วเออเนื้ออะไรพี่โบเนื้อพืชหรือว่าเนื้อสัตว์ <laughs> ไอ้เจ้าน้องซุยก็บอกอยากกินเนื้อเหมือนกันนะครับเออไอ้มุโคดะก็อุ้ยน้องซุยถ้างั้นมื้อนี้ก็เอาเป็นเนื้อละกันเนาะไอ้เจ้ามุโคดะก็บอกเออไหนๆก็ไหนๆถ้างั้นเนี่ยมื้อนี้ก็เอาเนื้อที่เหลืออยู่นะมาใช้ให้หมดเลยดีกว่านะเพราะเดี๋ยวใกล้ถึงเมืองแล้วเดี๋ยวถึงเมืองก็ได้เนื้อใหม่อะเนี่ยเออไอ้เจ้ามุโคดะมันก็เริ่มทำอาหารแล้วนะฮะเออมันก็บอกว่าเนี่ยเออเราบอกไอ้พี่โบไปว่าจะจัดให้แบบหรูๆใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยแบบการปรุงรสก็ต้องแบบทำแบบพิเศษหน่อยแล้วกันมื้อนี้เออใส่กัญชงกัญชาไปสักนิดนึง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะและแล้วก็เสร็จแล้วนะครับมื้อนี้นะครับเป็นคาราอาเกะเนื้อหลายอย่างเนื้อรวมนะครับผสมกันนะไอพี่โบกับน้องซุยก็กินกันอย่างอร่อยนะครับก็บอกอุ้ยคาราอาเกะเหมือนกันได้แท้แต่ทำไมรสชาติไม่เหมือนกันเลยแบบมีทั้งรสเค็มรสอ่อนเลยและเจ้ามุโคดะมันก็ลงมือทอดต่อนะครับแต่ระหว่างที่ทอดกลิ่นมันก็ลอยไปอยู่อีกฝั่งนึงครับเออไอฝั่งพวกทหารกับไอพวกพ่อค้าแลมเบิร์ตนะไอพวกนี้ก็แบบเฮ้ยกลิ่นอะไรหอมๆเนี่ยเออก็เดินตามกลิ่นกันมาเป็นซอมบี้เลย <laughs> เดินแบบค่อยๆตามกลิ่นมานะฮะไอเจ้ามุโคดะยังไม่รู้ตัวนะครับเอ้ยทอดเสร็จชุดสองแล้วนะแต่ปรากฏว่ามีคนมาแอบมุงดูเต็มเลยนะ <laughs> เดินตามกลิ่นมาแล้วซอมบี้ไอ้เจ้าพวกนี้ที่บอกเฮ้ยคุณมุโคดะนี่มันคืออะไรเนี่ยมุโคดะไม่มีทางเลือกนะครับก็เลยต้องบอกเออถ้าไม่รังเกียจเนี่ยก็มากินด้วยกันไหมครับ <laughs> พูดเสร็จปุ๊บไอ้พวกนี้ซัดแหลกเลยครับอุ้ยอูไมอูไมอูไม <laughs> แล้วก็กลายเป็นมุโคดะต้องทอดให้สามกลุ่มนะครับทอดให้น้องซุยทอดให้พี่โบทอดให้พวกนี้ด้วยนะฮะเออทอดแทบไม่ทันเลยนะไอพี่โบบอกเอ้ยเอาเนื้อมาอีกไอมุโคดะบอกเนื้อหมดแล้วเว้ยมุโคดะนี่แทบร้องไห้เลยนะครับบอกเอ้ยคนทำไม่ได้กินสักชิ้นเลยจะร้องไห้แล้วนะฮะไอเจ้าพวกทหารก็บอกนะครับบอกเพื่อเป็นการขอบคุณเนี่ยเดี๋ยวพวกเราจะเฝ้ายามตอนกลางคืนให้นะไอพี่หนวดก็บอกนะครับบอกเอ้ยพวกแกเนี่ยอย่าทำอะไรแปลกๆเชียวล่ะไอพวกโจรไอพวกโจรก็บอกเฮ้ยพวกแกเนี่ยอย่าได้ใจให้มันมากนะเว้ยไอมุโคดะบอกเฮ้ยขอโทษนะครับผมกำลังจะนอนกันนะ <laughs> ไอพี่โบนี่ขู่ดูหน้าพี่โบข้างหลังเนี่ย <laughs> ขู่ขู่ไอ้มุโคดาบอกเออเนี่ยพวกผมจะนอนนะถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็พวกคุณจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆแน่เลยครับไม่ต้องถึงมือคุณล้านหรอกนะ <laughs> ไอพี่โบแดกหมดแน่นอนนะฮะพวกโจรนี่กลัวตัวสั่นกันใหญ่เลยนะครับบอกไม่ และแล้วตอนนี้ก็มาถึงเมืองคาเลลิน่ากันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะไอเจ้าพ่อค้าก็บอก welcome to คาเลลิน่าจ้าเออมุโคดาก็บอกอุ้ยที่นี่เป็นเมืองใหญ่นะเนี่ยใหญ่มากเลยเจ้าพ่อค้าก็บอกที่นี่เนี่ยเป็นเมืองใหญ่อันดับห้าเลยนะของอาณาจักรเลออนฮาร์ดเลยนะครับแล้วมันก็โม้ต่อนะครับเออนอกจากนี้บ้านของผมยังทำการค้าขายผลิตภัณฑ์หนังอยู่ที่เมืองนี้มาหลายรุ่นด้วยนะมุโคดะก็ถามนะครับแสดงว่าขายพวกกระเป๋ากับรองเท้างั้นเหรอครับแต่ระหว่างที่เดินอยู่นะครับก็เหลือบไปเห็นพวกไอ้โจรกับพวกทหารยามนะครับเออไอ้พวกทหารยามกำลังเอาโจรไปส่งอยู่นะไอ้พี่ทหารยามกล้ามนี่ก็บอกเอ้ยเดี๋ยวพวกผมจะไปรายงานที่กิวกันนะคุณมุโคดะจะเอายังไงต่อหรอมุโคดะก็บอกเออเดี๋ยวผมไปด้วยครับถ้าเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวผมขอแวะไปที่ร้านคุณแลมเบิร์ตหน่อยได้ไหมครับไอ้เจ้าแลมเบิร์ตก็บอกได้เลยครับเดี๋ยวผมรออยู่นะแล้วตอนนี้ก็มาที่กิวกันเรียบร้อยนะครับมาถึงก็เจอปัญหาเลยนะฮะแม่สาวกิวเนี่ยบอกว่าเออข้อมูลของคุณมุโคดะเนี่ยถูกลบไปแล้วนะคะแม่สาวกิวก็บอกเนี่ยคุณมุโคดะอยู่ rank G สินะคะในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยท่านไม่ได้รับคำขอเลยใช่ไหมในกรณีนี้เนี่ยเราจะถือว่าคนคนนั้นนะไม่มีความตั้งใจที่จะเป็นนักผจญภัยนะแล้วก็ทำการลบข้อมูลออกนะคะแม่สาวกิวก็อธิบายต่อนะครับบอกโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกนักผจญภัยที่เพิ่งลงทะเบียนจะเลือกคำขอโดยไม่สนประเภทหรือว่ารางวัลนะเพื่อรีบเพิ่ม rank จาก rank G เป็น rank F กันนะคะพอทำแบบนั้นเนี่ยอายุของ rank ก็จะกลายเป็นสามเดือนนะไอ้เจ้ามุโคดะก็บอกเออจะว่าไปก็มีกฎแบบนั้นอยู่ด้วยแฮะลืมไปเลยนะฮะ <laughs> ลืมติดป่าอยู่เดือนกว่าพอแบบนั้นนะฮะมุโคดะก็เลยเออถ้างั้นก็ช่วยไม่ได้เลยครับถ้างั้นขอลงทะเบียนใหม่ละกันนะเออเสียตังค์ใหม่อีกแล้วนะแล้วก็ผมมีอสูรรับใช้เพิ่มขึ้นมานะครับหลังจากที่ลงทะเบียนเขาก่อนนะแม่สาวกิวก็ถามนะครับเป็นอสูรรับใช้แบบไหนหรอคะไอ้เจ้ามุโคดะที่ภูมิใจนำเสนอครับแตนแตนนี่เลยเออน้องซุยสลามแม่สาวกิวตกใจเฮ้ยสลามเหรอเออ <laughs> เฮ้ยสลามเหรอไอ้เจ้ามุโคดะนี่โม้ต่อเลยนะครับบอกเออสลามของผมเนี่ยเป็นสัตว์อสูรพิเศษด้วยนะครับแข็งแกร่งมากเลยด้วยนะสาวกิวนี่บอกอ๋อค่ะค่ะได้ค่ะ <laughs> เออค่ะรู้เร็วค่ะพวกคนในกิวนี่หัวเราะกันใหญ่เลยนะครับบอกเฮ้ยไอ้หมอนั่นมันพาสลามมาด้วยแหละมันคิดอะไรของมันอยู่วะเนี่ยแล้วก็หัวเราะกันใหญ่เลยนะฮะแต่เจ้ามุโคดะ no สน no care นะครับบอกเออคนที่รู้ถึงความแข็งแกร่งกับความน่ารักของซุยเนี่ยเออมีแค่เราคนเดียวก็พอแล้ว <laughs> จากนั้นเจ้ามุโคดะมันก็เอาวัตถุดิบไปขายต่อนะครับระหว่างที่กำลังเรียกพวกพนักงานนะครับพวกพี่พรีทหารยามก็มาพอดีนะครับก็บอกเอ้ยจะเอาอะไรมาขายแล้วครับคุณมุโคดะมุโคดะก็บอกว่าเออพวกสัตว์อสูรที่ล่ามานิดหน่อยนะครับพวกพี่กรามนี่ก็บอกเออเดี๋ยวผมขอดูหน่อยได้ไหมอ่ะขอขอดูสัตว์อสูรนะ <laughs> สัตว์อสูรมุโคดะก็คิดนะครับอืมถ้าเป็นคนพวกนี้คงไม่เป็นไรหรอกมั้งพอเอาออกมาเท่านั้นครับหน้าเปลี่ยนเลยไอ้พวกนี้แบบเฮ้ยเหี้ยมีแต่ตัวอะไรวะเนี่ยมีแต่ปีศาจ <laughs> โอ้กองเป็นภูเขาเลยไอ้เจ้ามุโคดะบอกยังไม่หมดยังมีล็อกเบิร์ดด้วยนะเออรสชาติเหมือนไก่บ้านเลยไอ้เจ้าพวกทหารแบบหืมไก่บ้านไก่บ้านเหรอ ไก่บ้านดูเหมือนจะยังไม่หมดนะฮะเหลืออีกอันเออไอตัวนี้เออขอเก็บไว้ถาวรเลยแล้วกันนะ <laughs> ไม่เอาออกมาดีกว่าเจ้ามุโคดะก็บอกเออหมดแล้วครับไอเจ้าพวกทหารยามนี่บอกอุ้ยการที่ได้เห็นสัตว์อสูรมากองรวมกันขนาดนี้เนี่ยยังก็อยู่ในฝันอยู่เลยฮะพี่ล้นกล้ามนี่บอกเลยอุ้ยมีของดีมาให้จัดการแบบนี้ชักมีไฟขึ้นมาแล้วสิเอออยากแล่แล้วถ้าเอาไปให้ที่อื่นแล่แล้วคงเสียดายแย่เลยนะเออเจ้ามุโคดะก็บอกอุ้ยมีที่อื่นนอกจากกิวนักผจญภัยรับแยกส่วนด้วยเหรอครับไอพี่โลนซาก็บอกมันก็มีแล้วนะมีพวกใต้ดินน่ะแบบคิดแพงแถมไม่พองานช่วยด้วยนะส่วนพวกร้านเนื้อนะที่นั่นจะแยกส่วนเนื้อได้ดีนะแต่ว่าพวกวัตถุดิบอย่างอื่นเนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ถ้าให้พี่จัดการเนี่ยรับรองเลยว่ารับประกันคุณภาพเนื้อกับวัตถุดิบได้เลยนะเออพี่โลนซ่านรับประกันได้เลยไอพี่ทหารกล้ามก็ถามนะครับเอ้ยคุณมุโคดะครับผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมเนื้อที่พวกเรากินเมื่อวานนี่คือเนื้ออะไรหรอครับเจ้ามุโคดะก็บอกมีหลายอย่างเลยครับมีทั้งเนื้อเออ black serpent cockatrice นะ rock bird ก็มีนะ giant deer แล้วก็อะไรไม่รู้เยอะแยะเลยนะไอพวกทหารยามนี่ได้ยินปุ๊บรีบก้มกราบเลยนะครับผมขอโทษด้วยนะไอเจ้ามุโคดะตกใจเฮ้ยทำอะไรกันนะครับเงยหน้าขึ้นมาเลยพี่ทหารยามบอกชิบหายครับไม่นึกว่าของที่พวกเรากินเมื่อวานเนี่ยมันจะเป็นของชั้นสูงแบบนี้เนี่ยเป็นของที่แบบชาตินี้พวกเราไม่มีวันได้กินแน่นอนนะไอเจ้ามุโคดะก็บอกเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกครับไม่เป็นไรทางนี้ก็รบกวนพวกคุณไว้มากด้วยและที่สำคัญนะครับพวกผมยังมีเนื้ออีกเยอะเลยเออเนี่ยเต็มไปหมดเลยเป็นล้านเลย เป็นล้านเลยเหรอพี่ <laughs> เป็นล้านเลยเหรอหัวหน้ายามนี่บอกอุ้ยถ้าพูดแบบนั้นนะผมก็ขอบคุณมากเลยนะเออแล้วถึงเห็นแบบนี้เนี่ยแต่พวกผมก็มีชื่อเสียงในคาเรลิน่าพอสมควรนะครับถ้ามีเรื่องอะไรลำบากแล้วก็ติดต่อพวกผมได้เสมอเลยนะครับเออยกเว้นเรื่องเงินนะ <laughs> ไอ้เจ้าลูกน้องนี่บอกเนี่ยในเมืองนี้ไม่มีไอ้บ้าที่ไหนนะมากล้ามีเรื่องกับคนรู้จักของหัวหน้าแล้วนะครับไอ้เจ้ามุโคดะบอกอุ้ยแบบนี้รู้สึกอุ่นใจขึ้นมากเลยและแล้วตอนนี้ก็กลางคืนแล้วนะครับเจ้ามุโคดะก็มาพักที่โรงแรมลังกิฟฟอนนะฮะมันก็กำลังคิดนะครับเอาล่ะต่อจากนี้จะทำยังไงดีล่ะเนี่ยเรื่องที่ออกจากกิลเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะเออลองพยายามเพิ่ม rank เป็น rank F อยู่ที่นี่สักพักละกันยังไงพรุ่งนี้ก็ลองไปรับคำขอดูดีกว่านะมีแต่ต้องพยายามไปทีละนิดสินะมุโคดะมันก็บอกแปลกจังนะทั้งทั้งที่เราไม่ได้พยายามอยากเป็นนักผจญภัยแท้ๆเลยแต่อยู่ดีก็มีเสียงปริศนาโผล่ขึ้นมานะครับบอกใช่แล้วนึกถึงหน้าที่ที่เจ้าควรจะทำให้ออกสิมุโคดะนี่สะดุ้งเลยเฮ้ยแล้วเสียงก็พูดต่อนะครับบอกว่าเราเห็นเจ้าเพิ่งมาถึงเมืองนะเราก็เลยยอมรอจนกว่าจะจัดการกับธุระต่างๆเสร็จเนี่ยแต่เจ้ากลับลืมเราซะงั้นเนี่ยมันหมายความว่ายังไงมุโคดะความรู้สึกขอบคุณที่มีแต่ความคุ้มครองของเราเนี่ยมันน้อยเกินไปหรือเปล่าไอ้เจ้ามุโคดะนี่ชิบหายแล้วเออผมขอโทษด้วยจริงๆนะครับท่านเทพธิดาไอ้เจ้ามุโคดะก็เลยต้องลุกมานะครับไปช็อปเน็ตซูเปอร์เพื่อถวายของให้ท่านเทพธิดานะฮะแต่ปรากฏว่าใน skill เน็ตซูเปอร์ช่วงนี้นะครับมันมีเทศกาล pudding and jelly อยู่นะไอ้เจ้ามุโคดะก็บอกนานๆทีจัดของหรูให้ท่านเทพธิดาหน่อยดีกว่าเออง้อหน่อยก็เลยจัดนะครับของหวานมาให้ท่านเทพธิดานะครับ pudding and jelly นะฮะจากนั้นก็เริ่มนะครับอธิษฐานนะปัจเชเยอปติเทเท <laughs> จากนั้นเจ้ามุโคดะมันก็เริ่มอธิษฐานนะครับพออธิษฐานเสร็จนะฮะของหวานก็ลอยขึ้นฟ้าไปเลยแถมไม่พอมีเสียงยาฮู้มาจากไอ้ท่านเทพธิดาด้วยนะไอ้เจ้ามุโคดะนี่เฮ้ยยาฮู้เมื่อกี้นี่เสียงท่านเทพธิดาเนี่ยไอ้เจ้าเทพธิดาก็บอกเฮ้ยไม่บ้าไม่ใช่เนี่ยเออจากนี้ก็ระวังหน่อยนะอย่าลืมถวายของให้เราด้วยละกันวันต่อมามูโคดะก็ได้มาที่กิลนะครับมาดูคำร้องนะว่ามีอะไรบ้างก็ดูนะครับก็มีช่วยตักน้ำกับช่วยขนของได้หนึ่ง point นะเก็บสมุนไพรได้สอง point เออถ้าเก็บกัญชามาด้วยเพิ่มอีกหนึ่ง point เลย <laughs> ปราบกอบบินเนี่ยได้สาม point จะเพิ่ม rank เนี่ยมันก็ลำบากเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยพรีโบก็ถามนะครับมีแค่กอบลินเหรอที่ให้ล่าเนี่ยเจ้ามูโคดะก็บอกถ้าคำนวณจากความปลอดภัยเนี่ยเอาเป็นเก็บสมุนไพรแล้วกันนะพี่โบก็บอกเฮ้ยเอาคำขอปราบกอบบินดีวะไอ้เจ้ามูโคดะก็ไม่สนใจนะครับบอกอืมกว่าจะครบร้อย point นี่มันก็พี่โบก็ตะโกนนะครับกอบบินกอบบินแต่มูโคดะก็ยังไม่สนใจนะครับนั่งคำนวณเวลาต่อว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการ up rank นะพี่โบเริ่มหงุดหงิดใช้โทรจิตเลยนะครับบอกเฮ้ยก็บอกให้เอาคำขอปราบกอบบินยังไงล่ะจะรีบเพิ่ม rank ก็ไปปราบกอบบินสิวะถ้าเป็นแบบนี้นะเมื่อไหร่จะไปถึงทะเลกันเล่าไอ้เจ้ามูโคดะได้ยื่นคำขาดบอกยังไงฉันก็ไม่เอาคำขอปราบกอบลินเด็ดขาดเว้ยก็เพราะใครก็ไม่รู้ยังไงล่ะทำให้ฉันมีความทรงจำแย่ๆเกี่ยวกับกอบบินเนี่ยและอันที่จริงเนี่ยพวกเราก็ไม่ได้รีบไปทะเลไม่ใช่หรอไอพี่โบก็บอกนะครับก็ที่ทะเลมันมีสัตว์อสูรอร่อยอร่อยอยู่ไงแบบอย่างพวกซีเซอร์เพนกับพวกขาเค้นเนี่ยเต็มไปหมดเลยแกไม่อยากกินอะไรที่มันอร่อยอร่อยหรือไงเรามูโคดะมูโคดะก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าไม่ไม่เด็ดขาดแต่พี่โบของเราก็บอกไม่กูอยากไปทะเลอยากไปทะเลโว้ยไอเจ้ามูโคดะที่ทำหน้าเอือมเลยนะครับเอ้ยอะไรวะเนี่ยไอพี่โบก็ถามน้องซุยนะครับเออซุยแล้วเจ้าว่ายังไงล่ะเรื่องนี้อ่ะไอเหี้ยพี่โบทำหน้าเป็นโคตรชั่วร้าย <laughs> หน้าชั่วร้ายจัดๆแล้วพี่โบก็เริ่มเป่าหูน้องซุยนะครับบอกเอ้ยซุยเจ้าไม่รู้สึกอยากต่อสู้ด้วยการยิงกระสุนกดรัวๆเป็นชุดบ้างหรอไอ้เจ้ามูโคดะบอกเฮ้ยเชี่ยไอ้เจ้าหมอนี่มันคิดจะเอาซุยไปเป็นพวกงั้นหรอไอ้พี่โบมูโคดะก็บอกนะครับซุยเนี่ยไปต่อสู้มันอันตรายนะเราไปทำอะไรที่มันปลอดภัยกันดีกว่าแบบเก็บสมุนไพรเออมาทำยาอย่างนี้แต่น้องซุยบอกว่าซุยอยากยิงปิ้วๆจังเลยอ่ะเออไม่พอซุยสร้างยาได้อยู่แล้วจะไปเอาสมุนไพรมาทำไมอ่ะไอ้เจ้ามูโคดะนี่กุมขมับเลยนะครับร้องเสียงหลงเลยไม่มูโคดะก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับบอกซุยว่าเอ้ยมันอันตรายนะแต่ว่าน้องซุยบอกซุยอยากยิงปิ้วๆอ่ะอยากยิงปิ้วๆ <laughs> ไอ้เจ้ามูโคดะก็เลยต้องยอมแพ้นะครับบอกโอเคไปล่ากอบบินก็ได้จากนั้นนะครับพวกมูโคดะก็ออกเดินทางไปล่ากอบบินกันนะซึ่งดูเหมือนว่าจะมีกอบบินปรากฏตัวออกมาที่ป่าทางตะวันออกเป็นครั้งเป็นคราวนะฮะต้องปราบห้าตัวนะมีรางวัลให้สามเหรียญเงินกับสาม point แล้วก็เป็นคำขอที่ได้ point เยอะที่สุดของ rank G ด้วยนะรีบจัดการให้เสร็จแล้วก็รีบกลับกันดีกว่าเนี่ยซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเจอกอบบินแล้วนะฮะเออเจอแล้วมีสามตัวน้องซุยก็ถามซุยขอยิงได้ไหมมูโคดะยังไม่ทันตอบนะครับน้องซุยยิงแม่งเลยนะครับมูโคดะนี่เฮ้ย <laughs> แล้วน้องซุยก็เก็บไปเลยนะครับสามตัวรวดนะครับ triple kill ตอนนี้จัดการกอบบินไปแล้วสามตัวนะครับแต่มูโคดะก็บอกอืมแต่ปัญหามันก็คือเนี่ยต้องตัดหูกอบบินนะฮะเออไอ้เจ้าบิโบก็บอกรีบๆตัดหูของมันได้แล้วเนี่ยมูโคดะนั่นคือหลักฐานที่บ่งบอกว่าเราปราบพวกมันได้แล้วใช่ไหมล่ะไอ้เจ้ามูโคดะนี่ตะโกนเลยนะครับไม่ ดูเหมือนมุโคดะมันจะไม่อยากไปตัดหูกอบบินนะฮะแล้วตอนนี้ก็เก็บหูเรียบร้อยแล้วนะครับไอ้เจ้ามุโคดะนี่นอนสมเลยนะฮะไอ้เจ้าพี่โบก็บอกโอ้ยอ่อนแอจังเลยวะทั้งๆที่แบบแกเอาเนื้อสัตว์อสูรมาทำอาหารตั้งหลายครั้งแท้ๆเนี่ยไอ้เจ้าพี่โบบอกเฮ้ยตะโกนเสียงดังไอ้พวกนั้นมันได้ยินเสียงของเจ้าแล้วนะหันหลังไปนะครับกอบบินวิ่งมาเป็นบอยแบนด์เลยนะครับเอ้ยมาแล้วโว้ยพี่โบบอกเฮ้ยไปจัดการกอบบินได้แล้วน้องซุยนี่วิ่งกระโดดเข้าไปบวกเลยนะฮะน้องซุยนี่เก็บเรียบเลยนะครับไอ้เจ้ามุโคดะได้ยืนแบบเชี่ยอะไรวะเนี่ยไอ้เจ้าพี่โบบอกเฮ้ยตรงนั้นมีหมู่บ้านกอบบินอยู่ด้วยไอ้เจ้ามุโคดะรีบปฏิเสธเลยเฮ้ยไม่ไปไม่ไปทำคำขอเสร็จแล้วแต่น้องซุยทำตัวฟุ้งฟริ้งนะครับบอกมุโคดะเจ้านายขอร้องละ <laughs> มุโคดะใจอ่อนนะครับปฏิเสธไม่ลงเห็นน้องซุยอ้อนนะพี่โบบอกเป็นอันตกลงนั้นแล้วก็รีบฆ่ามุโคดะไปเลยนะครับไอ้มุโคดะนี่ไม่ แล้วตอนนี้ก็ลากกอบบินหมดหมู่บ้านเรียบร้อยนะฮะน้องซุยก็บอกเนี่ยเจ้านายดูสิจัดการให้หมดทุกตัวแล้วนะน้องซุยนี่บอกว่าสนุกที่สุดเลยเนี่ยขอบคุณมากนะเจ้านายไดสกี้รักที่สุดเลย <laughs> พี่โบก็บอกตอนนี้เหลือแค่ตัดหูแล้วสินะรีบๆจัดการได้แล้วมุโคดะไอ้เจ้ามุโคดะก็บอกอู้ฉันไม่ไหวแล้วไม่ไหวแต่ก็โดนพี่โบลากไปตัดหูอยู่ดีนะฮะตอนนี้ก็ตัดหูเสร็จเรียบร้อยนะครับไอ้เจ้ามุโคดะที่สภาพเป็นศพไปเรียบร้อยแล้วนะไอ้มุโคดะก็บอกเออหูเนี่ยมันไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าไอ้ร่างกายของพวกมันเนี่ยปล่อยทิ้งไว้แบบนี้จะดีแล้วเหรอพี่โบมันอาจจะเรียกพวกสัตว์อสูรที่กำลังหิวอยู่มาก็ได้นะหรืออาจจะทำให้เกิด dungeon ขึ้นมาก็ได้ใช่ไหมล่ะพี่โบก็บอกว่าอืมอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะไอ้เจ้ามุโคดะบอกเฮ้ยจริงเหรอเนี่ยแบบนี้ก็แย่ดิวะพี่โบก็บอกเฮ้ยไม่ต้องคิดมากแล้วนะมันก็เป็นแบบเรื่องปกติของธรรมชาติอะมุโคดะนี่รีบเลยนะครับบอกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มันอยู่ใกล้เมืองเว้ยต้องรีบเก็บกวาดให้เรียบร้อยดิพี่โบก็ถามเออจะให้เผาเลยไหมล่ะเผาเลยไหม <laughs> เผาเลยไหมมุโคดะนี่ชิบหายถ้าเกิดไฟป่าก็แย่ดิวะพี่โบก็เลยบอกนะครับอืมถ้างั้นเนี่ยละลายพวกมันให้หน่อยนะซุยเจ้ามุโคดะนี่ถามเลยหืมทั้งหมดเลยเหรอทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอน้องซุยไอ้เจ้าน้องซุยก็บอกอืมทำได้สิว่าแต่ทั้งหมดเลยใช่ไหมเจ้ามุโคดะบอกอืมทั้งหมดเลยเจ้าน้องซุยก็เลยบอกว่ารอแป๊บนึงนะถ้างั้นน่ะแล้วน้องก็ตัวสั่นนะครับแล้วก็ขยายตัวเป็นสไลม์บิ๊กบึ้มไอ้เจ้ามุโคดะนี่กรีดร้องเลยนะครับน้องซุยไอ้เจ้าพี่โบนี่บอกอืมดูเหมือนจะพัฒนาขึ้นอีกแล้วสินะซึ่งตอนนี้นะครับน้องซุยของเราเนี่ยอายุหนึ่งเดือนนะครับเผากลายเป็น big slime ไปแล้วนะไอ้เจ้ามุโคดะนี่เฮ้ยกลายเป็น big slime ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยแถมไม่พอมี skill เพิ่มจำนวนด้วยเออเพิ่มจำนวนนี่มันคืออะไรเนี่ยน้องซุยก็อธิบายนะครับบอกดูเหมือนว่าจะทำให้ตัวใหญ่ขึ้นหรือว่าเล็กลงได้นะเจ้ามุโคดะก็เฮ้ยทำให้ตัวเล็กลงได้ด้วยเหรอน้องซุยก็บอกอืมเหมือนจะได้นะเดี๋ยวจะลองดูละกันจากนั้นก็มีกองทัพน้องซุยตัวจิ๋วโผล่ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วกองทัพน้องซุยจิ๋วนะครับก็พุ่งเข้าไปหากอบบินนะครับแล้วก็ละลายหมดแม่งเลยนะฮะโอ้โหกลายเป็นก้อนอะไรไม่รู้ไปเลยมูโคดะนี่ถามเลยครับเออพี่โบครับไม่ทราบว่าเคยเห็นสไลม์แบบนี้มาก่อนหรือเปล่าพี่โบก็บอกว่าไม่เคยนะถึงข้าจะมีชีวิตอยู่มานานนะแต่ข้าก็เพิ่งเคยเห็นสไลม์แบบนี้ครั้งแรกเหมือนกันเนี่ยน้องซุยก็เดินมานะครับบอกเสร็จแล้วเจ้านายไอ้เจ้ามูโคดะนี่คิดเลยนะครับน้องซุยนี่แข็งแกร่งขึ้นมากเลยนะแสดงว่าตอนนี้เนี่ยน้องซุยสามารถเพิ่มจำนวนโจมตีอีกฝ่ายได้แถมไม่พอสร้าง potion จำนวนมากได้ด้วยนะแม่งน่ากลัวนิดๆเนี่ยน้องซุยเนี่ย ไอ้เจ้ามุโคดะเริ่มกลัวนะฮะแล้วก็ถึงเวลาพักผ่อนกันนะครับไอ้เจ้ามุโคดะก็บอกวันนี้ฉันเหนื่อยสุดๆเลยเอาไปขนมปังแทนได้ไหมไอ้เจ้าพี่โบบอกเอาเป็นอะไรก็ได้เอามาเหอะหิวแล้วนะมุโคดะก็เลยบอกนะครับเออไอ้คำว่าอะไรก็ได้เนี่ยมันทำให้คนทำอาหารหมดอารมณ์ทำอาหารได้นะเออพยายามจะใช้คำนี้ดีกว่าพี่โบซึ่งอาหารในมื้อนี้นะครับก็คือเซตขนมปังไส้กับข้าวนะน้องซุยก็กินอย่างอร่อยอร่อยนะครับไอ้เจ้ามุโคดะก็อธิบายว่าเอออันแรกเนี่ยเป็นขนมปังข้าวโพดมายองเนสนะอันที่น้องซุยกินอยู่เนี่ยเป็นขนมปังแฮมเบอร์กส่วนของพี่โบเนี่ยต้องเป็นขนมปังไส้กรอกนี่เลยนะแล้วก็มี Danish แกงกะหรี่ด้วยนะพี่โบพี่โบก็ลองแดกดูนะครับบอกอืมอูไม้อูไม้ไอ้เจ้าเนื้อที่เป็นแท่งเนี่ยมันเด้งได้เด้งดีจริงๆเลยเนี่ยส่วนเจ้าแป้งก็กรอบดีนะเออแล้วก็แกงกะหรี่เนี่ยก็มีรสชาติที่ซับซ้อนด้วยอืมอาหารของเจ้าเนี่ยมุโคดะอร่อยจริงๆเลยไอ้เจ้ามุโคดะบอกเฮ้ยอะไรกันเนี่ยพี่โบกำลังพยายามคิดถึงความรู้สึกของฉันอยู่หรอไอพี่โบได้บอกเฮ้ยหนวกหูนะใครเขาจะไปสนใจความรู้สึกของแกกันนะแล้วก็ทำหน้าเขินนะฮะเฮ้ยพี่โบเป็นซึนเดเระว่ะ <laughs> พี่โบซึนเดเระแล้วเจ้ามุโคดะมันก็จิบกาแฟนะครับก็บอกเฮ้ยกาแฟหวานๆเนี่ยตอนที่เหนื่อยๆนี่มันฟินดีจริงๆเลยเว้ยแต่ก็อุตส่าห์ขนาดเปลี่ยนที่แล้วนะก็ยังนึกถึงไอ้พวกกอบบินอีกเนี่ยแต่ว่าจะดีเหรอนะการเพิ่ม rank ที่คิดว่าต้องใช้เวลาสัก สองสาม เดือนเนี่ยดันจบลงในวันเดียวซะงั้นเลยแล้วก็เป็นอันจบตอนที่แปดนะครับสำหรับใครที่ถูกใจนะครับฝากกดถูกใจกดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย